เอ นี่เรากำลังจะก้าวเข้าสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วโอ้ยดีใจจังเลยอย่างนี้
ครับ
เราก็จะกำลังจะได้เจอโดราเอมอนดิถ้าเจอปุ๊บนะ
ใกล้ละ
จะได้ขอของในกระเป๋าเลยเป็นของพิเศษทั้งนั้นเลย
ใกล้แล้ว ใกล้สมองสมองใกล้ไปหมดแล้วพี่
เออ อะไรก็อ้าว
มันไม่ใช่ขนาดนั้นพี่
ทำไมอ่ะ
โดเรมอนมีจริงที่ไหนมันไม่มีแต่ว่าพูดถึงในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะพี่ลองคิดดูสภาพแวดล้อมการศึกษาของอาเซียนเนี่ย
อ่า อืม
โรงเรียนถูกสร้างขึ้นตอนศตวรรษที่ สิบเก้า ใช่ไหม
อ้าวเออ
ครูถูกผลิตขึ้นตอนศตวรรษที่ ยี่สิบ
โอ้
แล้วก็เพื่อมาสอนนักเรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด
ถ้าอย่างนั้นก็ตามเด็กนักเรียนก็ไม่ทันดิเพราะโรงเรียนสร้างตั้งแต่โอ้โหตั้งแต่นู่นครูก็เพิ่งมานี่แล้วนักเรียนอยู่ในศตวรรษนี้มันจะตามทันกันได้ยังไงอ่ะ
ใช่ไงครับพี่ ตอนนี้เขาก็เลยต้องมีโครงการเพื่อพัฒนาและปรับปรุงโครงสร้างการศึกษาขนาดใหญ่เลยครับพี่ เพื่อให้มันสอดคล้องกับยุคปัจจุบันครับ
อ๋อ
ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สถานการณ์โลกมีความแตกต่างจากศตวรรษที่ ยี่สิบ และ สิบเก้า ระบบการศึกษาต้องมีการพัฒนาเพื่อให้สอดคล้องกับภาวะความเป็นจริง และสิ่งสำคัญเพื่อให้การเรียนนั้นประสบผลสำเร็จมากยิ่งขึ้น เด็กและเยาวชนควรมีทักษะการเรียนรู้และนวัตกรรมหรือ สาม อาร์ และ สี่ ซี ซึ่งมีองค์ประกอบดังนี้ สาม อาร์ ได้แก่ การอ่านการเขียนและคณิตศาสตร์ และ สี่ ซี ได้แก่ ความคิดสร้างสรรค์ การคิดวิเคราะห์ การสื่อสาร และการร่วมมือ รวมถึงทักษะชีวิตและอาชีพ และทักษะด้านสารสนเทศสื่อและเทคโนโลยี และการบริหารการจัดการ ด้านการศึกษาแบบใหม่กระทรวงศึกษาธิการได้เล็งเห็นความสำคัญของการเรียนรู้ การเรียนการสอนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และได้มีการพัฒนาระบบการศึกษาในหลากหลายด้าน ในส่วนการจัดกระบวนการเรียนรู้ จึงพยายามเปลี่ยนบทบาทครูจากผู้บรรยายมาเป็นคณะครู รวมกันออกแบบกิจกรรมจัดกระบวนการเรียนรู้ ให้นักเรียนใช้เป็นเครื่องมือ ไปเรียนรู้สร้างองค์ความรู้ด้วยตัวเอง ครูเป็นผู้อำนวยความสะดวกและเสนอแนะเครื่องมือการเข้าถึงองค์ความรู้ผ่านวิธีต่างๆ โดยเฉพาะผ่านเทคโนโลยีให้เข้าถึงความรู้ได้อย่างรวดเร็วและกว้างขวางมากยิ่งขึ้น ซึ่งความรู้ที่ได้มาแลกเปลี่ยนกับเพื่อนในห้องเรียน เรียกกระบวนการเรียนรู้แบบนี้ว่า Active Learning ที่ยึดนักเรียนเป็นศูนย์กลาง
โอ้โห ถ้าอย่างนี้เนี่ยแสดงว่าครูเนี่ยต้องมีส่วนสำคัญในการที่จะทำให้เด็กเนี่ยอยากเรียนหรือไม่อยากเรียน
ครับ ใช่ครับ
อย่างพี่เปิ้ลเนี่ยไม่ชอบเรียนวิชาเลข
เลข
อังกฤษ
อังกฤษ
วิทยาศาสตร์ คณิต พละ
เอ้ย เดี๋ยวก่อนพี่
อยอย่างเงี้ยเออ
ผมว่านับไม่ครบนิ้วแล้วนะ
ทำไมครับ
เหมือนนี่คือที่ไม่ชอบหรือไม่ได้เรียน
คือไม่ชอบหมดเลย
ไม่ไม่เออไม่ชอบไม่เรียน เราก็ไม่ได้เรียนมาด้วย
ไม่ชอบหมดเลย ก็ก็ไม่อยากเรียนด้วย
โอ้ผมสงสาร
แต่ไม่เรียนแล้วโง่ดินะ
สงสาร
เออไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวตาม
สงสารลูกพี่ทั้งสี่คน
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวตามเด็กศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ไม่ทัน เพราะฉะนั้นเราต้องเรียนครับ
ใช่ ครับ